สวัสดีค่ะพบกับช่องฝันดีกับเลขนำโชคอีกแล้วนะคะก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันเห็นรังผึ้งฝันว่าเห็นรังผึ้งฝันเห็นรังผึ้งเยอะมากฝันว่าเห็นรังผึ้งเยอะมากมีคำทำนายฝันพร้อมเลขเด็ดนำโชคว่าอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ ฝันเห็นรังผึ้งฝันว่าเห็นรังผึ้งทำนายฝันว่าการพบปะคนจำนวนมากมักจะเจอเหตุการณ์หรือคำพูดที่ไม่ค่อยน่าพอใจนะสิ่งที่คุณหวังไว้จะได้สมหวัง คุณมักจะถูกนินทาให้ร้ายอยู่เสมอ ดวงด้านความรักถ้าคุณมีความเชื่อมั่นในกันและกันทั้งสองฝ่ายความสุขจะบังเกิดกับคุณทันทีคุณจะพบรักจากคนต่างเพศมีลักษณะต้องตาต้องใจไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือไม่ก็ตามคุณมีโอกาสจะพบกับปัญหาความไม่เข้าใจกันและเกิดอาการบันดาลโทสะได้ง่าย ดวงด้านการงานการเงินการตัดสินใจของคุณจะเป็นที่ยอมรับจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีแต่ต้องใช้สติให้ดีการงานเรียกได้ว่ารุ่งเรืองสดใสเป็นช่วงโอกาสทองของคุณเลยทีเดียวหากคิดจะเก็งกำไรหรือเล่นหุ้นจะไม่ได้ตามเป้าควรรอเวลาสักพักหลังวันเกิดของคุณ เลขนำโชค 3 6 0 5 2 5 9 0 9 5 3 4 0 0 ฝันเห็นรังผึ้งเยอะมากฝันว่ารังผึ้งเยอะมากทำนายฝันว่าใครที่คิดจะซื้อของหรือขยับขยายธุรกิจก็ให้รีบทำเพราะโอกาสกำลังดีระวังคำพูดจะนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งระวังสัญชาตญาณกล้าได้กล้าเสียของคุณจะทำให้คุณพลาดพลั้งได้ ดวงด้านความรักความรักไม่เป็นดังที่คุณคิดไว้มักได้ยินเรื่องราวที่ทำให้ไม่สบายใจอยู่เป็นประจำช่วงนี้ความรักของคุณยังเป็นไปอย่างเรื่อยๆไม่ค่อยมีอะไรน่าหนักใจเท่าไหร่คนที่คุณแอบชอบอยู่เขาก็เริ่มรู้แล้วว่ามีคุณแอบชอบเขาอยู่ ดวงด้านการงานการเงินได้ลาภจากการทำงานหรืออาจจะได้งานพิเศษแบบไม่คาดคิดจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างทั้งที่เกี่ยวกับเรื่องงานอาจมีคนเข้ามาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์จากคุณการงานได้เพื่อนฝูงคอยช่วยเหลือทำให้งานเสร็จเร็วขึ้น เลขนำโชค 4 8 9 1 7 8 7 4 0 1 1 3 เพื่อนๆเคยฝันเห็นรังผึ้งแบบไหนเล่าให้เราฟังบ้างนะคะใครที่อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ